เหลือคันแท้คันแท้กินเลย ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบนะครับมื้อนี้ได้ของแซ่บๆมาฝากพี่น้องคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมได้นี่พี่น้อง คันแทนานะครับได้มาเป็นผืนเลยพี่น้องเป็นพุงเลย คันแทนาหรือว่าพุงงัวนะพี่น้องนี่ครับ อุขี้เพียมาเด้อพี่น้องเด้อ มามาอุขี้เพียกะ เอานี่น้ำขี้เพียเอาลงสดน้ำพี่น้อง นี่ครับอืม อุขี้เพียมากก็ต้องเอาน้ำขี้เพียมาสดน้ำ นี่พี่น้อง น้ำขี้เพีย แล้วก็ใส่พริกป่นน้ำเนี่ย เอา ใส่พริกป่นน้ำพี่น้อง นี่ครับเอา ใส่พริกป่นแต่ผมมีแจ่วขี้เพียมานำได้พี่น้อง นี่ครับ แจ่วขี้เพียมาอีกต่างหากสดน้ำขี้เพียพร้อมก็มีผักแก้มผักกรอบๆมีบักพริกหน่วยพร้อมพี่น้อง กับบักแตงบักเขือ เอามาก็ข้าวเหนียวครับ นี่ ครับแต่ก่อนที่แสบก็ขออนุญาตพี่น้องแกะข้าวหน่อยด้วยครับ <laughs> แกะข้าวแล้วกินยังก็แสบ ขอเรียกน้ำย่อยกันพี่น้อง โอ้ย เข้ากันเลยล่ะคันเทนาแห่งยูทงยูทาพี่น้อง กินกันเทนานะครับโอ้เฮียขออนุญาตครับ อ่า โอ้ โอ้ยคักคักคักเอาสดน้ำก่อนสะ อืม โอ้ย มีแห้งครับ เอาเข่ากันพี่น้อง โอ้คือหอนแล้วนะ อือหือเอาหอนทองวาบเลย เหมือนกันเทนาผมคุยไงพี่น้อง เอานี่ครับ อืม อืม ไงเกี่ยวบนน้ำปาก โอ้ ขาวไม่หัน อืม มาเดินไปหลังเรื่อง อืม เรียกแต่ครูมาเลยนะเนี่ยอืม ครูยังไง อืม เอา ทำเลยน้ำ โอ้ คู่คันหน้ามือนี้นี่ถือใจแห้งพี่น้อง อืม บุรังตัดตัวหน่อยดอก อือ อืมเป็นตาหอม อืมอืมหอมไม่เลย <coughs> เดี๋ยวมาล้างพุงเลยพี่น้อง อืม เหลือคันแท้คันแท้กินเลย อืม เอา อืม อืม มีแต่คันเลยพี่น้อง เอาคันมาอย่างเดียวเลยคันเทนามือเนี่ย อืม ลองคอไปเอา เจียวเพียครับจิ้มเพีย ข้างหัว นี่เราผมให้มึงพื้นเหมือนกัน พี่น้อง พื้นยังแท่หน้าเลยเนี่ย กรุบกรุบเลยส่วนเนี่ย โอ้ คือคันแท่นาเนี่ยมันจะเป็นคันขึ้นมาแล้วพุงมันลงครับ มันเป็นพุงวัว ถ้า ถ้าในความเข้าใจผมบ่ขาดเขื่อนหรือบ่ผิดนะพี่น้อง พุงวัวมันจะมีสองข้าง มันจะมีพุงทาง พุงอีกพุงหนึ่ง เป็นพุงคันเทนาครับดอกจอกสามสิบกีบเอ้ยดอกจอก อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพุง สามสิบกีบ พุง คันเทนาอาจจะเป็นบดหยาบ นะครับ พุงสามสิบกีบนี่อาจจะเป็นบดละเอียด ของการบดอาหารของกระเพาะไหมพี่น้อง อืม อืม โอ้เปื่อยๆเลย อืม นี่คันมันพี่น้อง เอาตัดให้มึงคันอีก นี่คันมันแบบเนี้ย อืม มันได้มาหน่อยเลยพี่น้อง ได้มาเป็นพุงเลย อืม คันแบบนี้ แล้วตัวนี้เป็นส่วนผืนมันนี่ ต่อจากพุงอืม คันนี่แบบเนี้ย เป็นคันคันคันแล้วก็ผืนมันเนี่ย ตัวนี้อยู่ข้างใน มันที่ออบมันสีนะพี่น้อง อืม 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 นี่ไม่ติดจากเหมือนคันมันพี่น้อง อืม อืมนั่งกินไปมา ลม รับความเย็นเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นไข่ ที่บนนี่อยากกินแซ่บๆกินห่อนๆอย่าบ่มีไข่ อืม อืม เอาครับพี่น้อง อืม เอา บ่เศร้า อืม เดี๋ยวมองเป็นพุ่งมัน อืมอืม อืมไม่ไม่ไข่พี่น้อง เดี๋ยวไม่ไข่แล้ว เดี๋ยวกินพี่น้องมาทำกัน โอ้สดไปเลยไข่ เอาครับพี่น้อง มื่อนี้ เอากับพี่น้องความแสบไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับมันเริ่มเป็นไข่ละ ถ้ากินอุ่นหอนๆเอาไข่มันละลายมันจะแสบกว่านี้นะครับ กะจัดความแสบซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ มื่อนี้ยังที่บอกต้นคลิปว่าผมจัดความแสบเป็น คันแทนานะครับคันแทนาหรือพุงวัวนะผมได้เป็นพุงหรือเป็นแผ่นมาเลยกับคันคู่ใหญ่ๆนะครับ เป็นอูขี้เพีย ที่ชอบแบบนี้คือมันแสบนะอูขี้เพียแล้วก็ซดน้ำขี้เพียแล้วมาจิ้มกับคุยกับแจ่วขี้เพียโอ้ยเข้ากันเลยพี่น้อง ครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับที่ให้การสนับสนุนเสมอมานะครับ ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องนะครับบางคลิปก็เห็นผมกินผู้เดียวแบบนี้ บางคลิปก็เห็นกินกับแม่บ้านหรือบางคลิปก็เห็นกินกับพี่อายนะครับ อันนี้คือสลับกันมากินนะครับสลับกันมาแสบสู่พี่น้องนะครับบ่ได้หายไปไสดอกก็สิรับสลับกันสับเปลี่ยนกันมานะครับครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ